ครับก็สวัสดีนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับผม suwat diy นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูงานเดินท่อลายลมนะครับซึ่งเป็นงานต๊าปเกลียว งานนี้จะไม่มีการเชื่อมนะครับ สำหรับงานเกลียวนะครับ จริงๆแล้วท่อที่เราซื้อมาจากร้านเขาก็จะมี เป็นต๊าปเกลียวสำเร็จมานะครับระหว่างหัวกับท้ายแต่คราวนี้ว่าเวลาที่เราต้องไปทำหน้างานเนี่ยระยะมันไม่ได้ฟิกตายตัวเราต้องมีการตัดใหม่ ดังนั้นมันจึงต้องต๊าปเกลียวใหม่สำหรับฟันต๊าปมันก็จะมีอยู่สี่ฟันด้วยกันนะครับหนึ่ง สอง สามและสี่ เวลาที่เราจะเปลี่ยนฟันต๊าป เราจะดูที่ ข้างๆฟันมันนะครับมันจะมีตัวเลขบอก เวลาใส่เราก็ใส่ด้านที่เป็นจักรเนี่ยให้มันลงล็อก ส่วนด้านนอกตรงนี้มันจะเป็นเลขกำกับนะครับเลขหนึ่งเราก็ใส่ช่องที่หนึ่ง แบบนี้นะครับนี่คือช่องที่หนึ่ง ใส่เข้ามาในลักษณะนี้ให้มันอยู่ในท่านี้ เบอร์ไหนเราก็ใส่ตามเบอร์นั้นอันนี้เป็นเลขเป็นเบอร์สี่เราก็ ใส่ที่ช่องสี่แบบนี้นะ ส่วนตัวเลขด้านบนนะครับ อันนี้มันจะบอกขนาดของท่อที่เราจะต๊าปเกลียวนะครับอย่างเลขหนึ่งถึงเลขสองเนี่ยคือเขาให้ใช้ ต๊าปเกลียวที่ท่อขนาดหนึ่งนิ้วถึงสองนิ้ว แล้วก็ถ้าเป็น หนึ่งทับสอง ถึงสามทับสี่อันนั้นก็จะใช้สำหรับ ท่อสี่หุนถึงถึงท่อหกหุนนะฮะแล้วก็จะใช้ฟันอีกชุดหนึ่ง ซึ่ง ในชุดของหัวต๊าปตัวเนี้ยนะครับมันจะเปลี่ยนฟันได้สองชุด ก็คือเนี่ยฟัน หนึ่งทับสองถึงสามทับสี่ เราใช้ฟันนี้ส่วนเวลาถ้าเราจะเปลี่ยนท่อตั้งแต่หนึ่งนิ้วถึงสองนิ้วขึ้นไปเราก็เปลี่ยนมาใช้ชุดนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีตัวเลขกำกับบอกอยู่นะ ส่วนคันโยกด้านบนตัวนี้นะครับเราก็จะเอาไว้ปรับ ตามขนาดของท่อที่เราใส่ เวลาต๊าปเกลียวแล้วก็ เรายังสามารถปรับความลึก ความตื้นของเกลียวได้ด้วยตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะแน่นหน่อยเวลาจะปรับเราก็ใช้ค้อนเคาะนิดนึงแล้วก็ปรับไปตามขนาดของท่อ มันจะมีขีดเล็กๆอยู่ตรงนี้นะ ที่ให้เราปรับว่าจะให้เกลียวมันกินลึกหรือกินตื้นส่วนที่เหลือตัวเลขเนี่ยเราก็ขยับตามขนาดของท่อ ส่วนการทำงานมันก็จะเป็นออโต้นะครับเมื่อความยาวของเกลียวมันได้ระยะเนี่ยมันก็จะตัดของมันเอง แต่ถ้าเราจะปรับแต่งเพิ่มเติมก็สามารถปรับแต่งได้จากจุดตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะลองต๊าปให้ดูสักเส้นหนึ่งนะครับ ซึ่งอันที่จริงก็เราก็ต๊าปไว้เยอะแล้วแหละนะ เมื่อมีการวัดขนาดว่ามันจะเลี้ยวหักตรงไหนบ้างนะครับ เราก็จะตัดเหล็กตามขนาด ที่เราต้องหักต้องเลี้ยวกัน ไอ้ตัวนี้คือคือตัวล็อกนะฮะ ตัวล็อกด้านหน้านะครับ เนี่ย เมื่อล็อกด้านหน้าแน่นแล้ว แล้วก็ล็อกด้านหลังต่อ ตัวนี้จะเห็นมีสามขานะครับ ที่เข้ามาค้ำตัวท่ออยู่ เนี่ย เขี้ยวสามเขี้ยวสามขานี่แหละนะ มันก็หมุนให้แน่น อย่างปลายท่อตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะตัดให้มันได้ขนาดตามระยะเนี่ย มันก็จะมี ใบคัตเตอร์ก็คือตัวนี้นะครับ เป็นตัวตัด เราหมุนใบคัตเตอร์กับท่อให้มันตึงพอประมาณ จากนั้นก็เปิดสวิตช์เลยครับ แล้วก็คอยหมุนเข้าให้มัน แน่นนะฮะ แค่นี้ก็ขาดแล้วนะ อ่าซึ่งอันนี้ก็คือ เป็นคัตเตอร์เป็นเครื่องตัดในตัวนะครับ แล้วก็ ก่อนจะต๊าปเกลียวเนี่ยเราก็ คว้านรูล้างข้างในให้มันสะอาดสักหน่อยนะครับ อันนี้ถ้ามันสั้นไปมันไม่ถึงแล้วก็ปรับตัวนี้นะครับ เลื่อนเข้าเลื่อนออกขยับเอา ได้ระยะแล้วก็ล็อกให้แน่น เราจะล้างท่อข้างในลบคมข้างในนะครับ อ่าเมื่อคว้านเสร็จ เวลาที่เราจะทำการต๊าปเกลียวเราก็ ดึงชุดหัวต๊าปลงมาแบบนี้ นะครับ จากนั้นก็เลื่อนเลื่อนเข้าเลื่อนออกแบบนี้ให้มัน ได้ขนาดแล้วเปิดสวิตช์เครื่องมันก็จะทำงานเองอัตโนมัตินะครับ อย่างที่บอกนะครับการทำงานของเครื่องต๊าปตัวนี้มันจะเป็นระบบออโต้นะครับเมื่อความยาวของเกลียวมันได้ขนาดมันก็จะตัดเอง สังเกตคันสีขาวที่เหมือนใบมีดที่ยื่นลงมาเนี่ยนะครับมันจะเป็น คล้ายๆตัว stopper เมื่อ ท่อมาชนกับตัวนี้นะมันก็จะตัดการทำงาน อ่าเป็นนั้นว่า เสร็จเรียบร้อยนะฮะ จากนั้นเราก็ลองขันเกลียวดูก่อนนะครับเอา พวก elbow พวกสามทางที่เราจะใช้งานเนี่ย มาลองหมุนดูเพราะว่าบางทีเรา ตั้งเกลียวลึกไปตื้นไปหรือว่าฟันต๊าปมันอาจจะบิ่นมีปัญหามันอาจจะ ทำให้เกลียวออกมาไม่สมบูรณ์ แล้วก็มันจะหมุนไม่ได้นะครับ อ่าแต่ถ้ามันหมุนได้แบบนี้ก็ก็ถือว่าโอเคนะฮะถือว่าผ่าน เวลาที่เราขันจริงแล้วก็อัดเข้ามันก็จะแน่นกว่านี้อีก ถ้าเกลียวมันไม่ได้ก็คือมันจะมีในกรณีที่ผมบอกนะครับก็คือว่าฟันมันบิ่นฟันมันหักหรือว่าเราตั้งปรับไม่ได้ขนาด มันก็อาจจะมี เกลียวมันอาจจะเละไปบ้างนะครับเพราะฉะนั้นถ้าให้ชัวร์ให้ดีก็ต้องลองขันดูก่อน อ่าอันนี้คือที่ ต๊าปเกลียวเสร็จแล้วนะครับ ตามขนาดตามระยะ อันนี้ก็รอประกอบได้เลยนะครับ อันนี้เป็นท่อเต็มนะครับท่อเต็มนี่เขาจะต๊าปเกลียวหัวท้ายมาให้ซึ่งบางครั้งมันก็ไม่แน่นอนเท่าไหร่บางอันมันก็ขันได้บางอันมันก็ขันไม่ได้นะครับ ตัวนี้ขันแล้วไม่มีปัญหา ลองอีกตัวหนึ่ง เนี่ยครับขันเข้าไปได้ครึ่งเกลียว อ่าอันนี้คือไม่ได้แล้วแบบนี้ต้องเอาไปล้างใหม่เอาไปล้างเกลียวใหม่นะครับ อันนี้คือท่อเต็มที่เรามาล้างเกลียวใหม่ในกรณีที่ตัวไหนมันเกลียวมันไม่ได้กัน อันนี้ก็คือพวก ชุด fitting ข้อต่อต่างๆนะครับ ลาย ท่อที่มันเดินออกมาจากลาย main หลักนะฮะแล้วก็เราก็จะเดินลงมาสำหรับจุดที่ต้องใช้งาน fitting ก็จะมีพวกสามทางข้อต่อ เป็นพวก ข้อต่อตรงนะฮะ ก็มีอะไรอ่ะพวก nipple นะ ข้องอ elbow อันนี้เราก็ต่อตามระยะนะครับ union นะ เวลาที่เราเดินท่อยาวๆเนี่ยเราต้องเราต้องใส่ยูเนียนนะครับเพราะเวลาการซ่อมบำรุงมันจะได้ง่ายแล้วก็การติดตั้งการประกอบมันก็จะง่ายขึ้น ถ้าเราไม่ใส่ยูเนียนเลยเนี่ยเดินท่อยาวๆเวลาที่มีปัญหาเนี่ยมันจะ มันจะแก้ไขยากนะครับยูเนียนมันก็จะมีทั้งแบบ taper แล้วก็แบบที่เป็น ธรรมดาถ้าแบบธรรมดามันต้องใช้ O-ring นะครับ ถ้าไม่มี O-ring มันจะรั่วแต่ถ้าเป็น taper มันจะไม่ต้องใช้ O-ring พวกวาล์วต่างๆเพื่อที่ก็จะเข้ามากับ ต่อชุดสายลมอันนี้เขาจะไว้ใส่ ปืนลมทำความสะอาด อันที่จริงมันก็สามารถใช้ได้กับอุปกรณ์กับเครื่องจักรทุกๆอย่างนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าเราจะต่อไปใช้กับอะไร ส่วนตัวนี้จะเป็นน้ำยาเพอร์มาเทคนะครับ เวลาที่เราขันเกลียวเราต้องใช้ด้ายสายสิญจน์พันแล้วก็น้ำยาเพอร์มาเทคทา มันจะได้ เหนียวแน่นแข็งแรงไม่รั่วไม่ซึมนะครับอันนี้อยู่แน่นอน อันนี้คือด้ายสายสิญจน์ด้ายสายสิญจน์ที่เราใช้ตาม ตามบ้านทั่วๆไปนี่แหละอันนี้แหละนะฮะ อันเดียวกันพันก่อนพันเกลียวแล้วก็ ทาด้วยน้ำยาเพอร์มาเทค ส่วนตัวนี้จะเป็นเทปพันเกลียวธรรมดานะครับ อันนี้เราก็จะใช้ในกรณีที่ มันเป็นลายที่ไม่ไม่แข็งแรงมากนะแล้วก็มันไม่มีความร้อนนะแต่ถ้าเป็นลายที่มันต้องใช้ความแข็งแรงแล้วก็เอาบางทีอาจจะมีน้ำร้อนอะไรเงี้ยมันจะยังไม่อยู่นะครับน้ำสำหรับเทปพันเกลียว เนี่ยมันต้องเป็นด้ายสายสิญจน์แบบนี้นะครับ พันแล้วก็ทาด้วยน้ำยาเพอร์มาเทคนะการพันก็พันในลักษณะนี้แหละนะ
แล้วแต่มึง เราเด่นไว้เฉยๆ
อ่าสักสองสามรอบ พันเสร็จแล้วก็ทาด้วยน้ำยาเพอร์มาเทคนะ อ่าตัวนี้มันตอนแรกมันก็จะเหนียวเหนียวหน่อย พอเราขันไปสักพักมันก็จะแห้งคราวนี้มันจะ ไม่มีรั่วนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็ ใช้สามทางขันเข้าไปเลย แบบนี้นะครับ ขันตึงมือแล้วก็ใช้ประแจคอม้าขันให้มันแน่นอีกทีนึง
งานตึงมือเจ้าเอาเลยอยู่อันนี้ก็อยู่ล้านเปอร์เซ็นต์
อันนี้เราจะขันไว้เป็นบางส่วนนะครับแล้วก็ส่วนที่เหลือ
บ่อยู่นี่บ่อยู่นี่บ่กินเขาวเลย
ก็เอาไปประกอบหน้างานเพราะว่าเราไม่สามารถจะขึ้นเป็นโครง ทั้งหมดได้มันจะเกะกะเวลาขนย้ายนะครับ
โอเค
แต่ถ้าเราตรงไหนที่มันประกอบได้เนี่ยเราก็ประกอบไปก่อนมันจะประหยัดเวลาเวลาที่เราไป
ตัวนี้ป่ะ
ทำงานหน้างานมันก็จะ ทุ่นระยะเวลาได้เยอะนะ สำหรับการขันลายเล็กๆแบบนี้นะครับ ก็เอาพอตึงมือพอถ้าแน่นมากเดี๋ยวมันจะแตกโดยเฉพาะวาล์วนะมันจะเปาะ
มือก็พอได้มันแตกได้มันแปะ
ครับนี่ก็เป็นการทำงานคร่าวๆนะครับของงานเดินท่อแบบต๊าปเกลียวนะครับ ซึ่งที่เหลือเราก็จะไปติดตั้งหน้างานแล้วก็ไป หมุนไปขันกันต่อที่หน้างานนะครับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ